เดียวนี่ จนมาร้อนพ้น นี่เราแบบล้างตีนกันเดียวนี่
ฮัลโหลสวัสดีครับ เดี๋ยวผมคุณนำติ้งครับ วันนี้มาพบกับอ้อเจ้าขอเลี่ยมจัดการโยต้าครับ <laughs> นี่ตรงกันนี้ครับ กันนู้มาจากทุกโกไต้นู้ กองอุดทุกโกไต้
ทีนี้ไม่บื้อลุงบอกมันแปลโก้ไม่บื้อ
เลยรถไม่เหยียบเลยได้ยังไหมล่ะต้นเดิม ไม่ได้เลยใช่ไหม
ได้โอเคครับผม
ไม่เหยียบมันนั่นได้ใช่ไหม
ครับ
ไม่ฝืนได้ จะได้ขึ้นไปเลยไหม
ไม่
ไม่คือต่างลุ่มกันเลย
มัน
ถือก็ต่างอากาศ จบกลางอากาศรถ มันเดี๋ยวรถมาไม่ได้แต่ว่าประมาณปกติ เรือมาทักปักเลย กอง อุดทุกคนไต ใกล้กันได้แล้ว อีเรือตั้มไปแล้ว
ใกล้จะก้องใกล้รถ
ใกล้เรือตั้มไปแล้ว
ใกล้จะก้องมาแก่ดื้อ
กันลานว่าเอามา สมัยที่
โอ้ที่รุนน้อยเลย
ลุงก็กลวย กันลานเรื่อยเลย
โอ้
โอ้ลุงปวดดังเลย
แล้วรุ่นไม้มันต้องลอยมัน70 ปีแก่รุ่นนั้น
มันอนุต้องร้อยเจ็ด
ที่มีปล่อยเรื่อหลัง
มันต้องร้อยเจ็ด
ไม่ใช่ปล่อยเรื่อปันเนียนว่าก็เรื่อกวางนี่
มัน
รุ่นไม้
อนุต้องร้อยเจ็ดทิพย์ปี
จะหลอกร้อยเจ็ด10 ปีกัน
มัน
แต่ว่ามันว่าเนี่ยเตียเมื่อนี่
มัน
ไอ้ลูกจำจำหัวเล็กจังน้ำจำคดรางด้วยนะแต่ว่าถ้าเล็กมันเบิ้ลกับเปือนแล้วแต่มันเละเอียดนี่
มัน
ถ้าว่าเล็กก็ว่ามันลดลูกโลยไม้นี่แต่ว่าจวงหลังตาก็เปือนเป้นี่แต่ว่ามันจำมือเอียดมันเป็นเล็ก
หน้าต้นแกจบจริงไงลุง
นู่นไอ้รู้ไอ้ตารอเราวิ่งก็ตั้งอยู่ที่รัตดาไม่รู้วันใจที่ว่าลากวงไม่
เอาอันต้องร้อยเจ็ด
ขึ้นอย่างแหกงั้น
ต้องร้อยเจ็ดทิพย์ปี
เบอร์บลิง
ต้องร้อยเจ็ดทิพย์ปีกันเลยนะ
หัวตองเลยอยู่หลวงโบตั้งอยู่ที่ หลากไรหลากไรขึ้นไล่ดู
207กันนั้น
เหลืองนี่เหลืองมันเล็กจริงแต่ดูการทูมเยอะ
มัน
การทูมยาว
ใช่ แต่ว่าลาเลื่อนนะถ้าลาเลื่อน แต่พูดไปเมื่อเราอันนี้มัน
กำนันดีไปให้ผมเล่รุนลาทุกอาทิตย์ละปีกันต้องรอเจ็ดนะ แต่ว่าไอ้ดาราจัดได้เลยอันจะบอกดาราเลือดคือไม่กินดอกดีนะ
ใช่
ครับบอกเถอะเนาะถ้าวิ่งรถรวมวิ่งลูกท่าวานรวมกันลุย
ใช่
ตอนที่เทศบาลนี้ตอนนั้นมันน่าจะตั้มใช่ไหมบอกไปปานุ่มตั้มเอง
ใช่
น้อยเหรอลูก
<laughs> ฮัลโหล
เออ ตัวลิงกัน ดูแต่ตาปนไม่ปีนะ ตาม เขาเก่งใจกับนั่น
ร้อยหายลงแต่เดิมเป็น204แล้วเป็น207 207ที่เราฟินนะด้วย เดี๋ยวว่านี่ไอ้นี่ลานว่าอันนี้ก็ราคาได้กันนี่ถ้าเบตี้นี่กับไอ้ลงนี่ ราคาได้กัน อันนี้บอกกล้าย่างออกแล้วไม่เกี่ยวมันเลือดจากกี่บาทไหนว่าที่ว่าลานเจ็ดไหนว่าออกมา ถึงบอกกล้าย่างไปเต้น แต่เรือลานจ้ำ อันนี้ก็ลานจ้องเรือ ถึงรถออกมาจากนู่น เราโอเคในลง นั่น
มึงต้องให้กูเม็ดนะบอกกูใจเบ็ดรถ
ก็ผมร้องแป๊กแล้วผม
เออ
แล้ว
กูจะกับนุ่นจัดการเลยเพราะว่ากูก็เติมเบ็ดรถนี่
โจวันนึกตึงได้วะ
<laughs>
จันเม็ดเลยวะ
จับตึงตายจริง
ก็เติมเบียร์รถไม่อยากก็เติมเอง
จน
เองก็ไม่
แล้วจนเป็นนั่นเลยมั้งว่าใจ
ทีนี้ถ้าไม่โอนจะก็เติม
นี่เพิ่งเป็นเด็กคืนนั้นแหละมันแรกไม่อ้วนตรวจไม่อ้วนนี่
ดีมีโยกอันนั้นไม่จกนั่นเดินนะ
เออ
ผมตกใจเหมือนกันมีโยก
มัน
นี่มาที่นี่โยกไม่ได้นะมีอันบีบเตะแล้วนั่นไม่ได้นะ
หายไปตุ้งนี่อย่าง
จอนอนที่เบ้งอีก
ผมมาแต่ไหน
สาวรอยลาว เรียบร้อยเลยเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปด้วยทักซี่แล้วก็ ผมปลดแต่ด้วยใจ
กินก็จะ
ไม่ไหวอ่ะ
ว่าไปนอนโกกันเลย
มัน
หยุดหลายวันแล้ว
เดี๋ยว แล้วว่าใจแกว่าเจ็บเม็ดแล้วนะตรงมันดึงนั่นเม็ดเลยนี่
กันเลย
มัน
หัวก็ได้
แต่ถ้าปอดนั่นเจ็บกำลังพอต้องบินแล้วผมบินแล้วพอรับเรียบ
ไม่ได้
พอรับเรียบมันจะเจ็บจนว่าตะกิ้วมันตะกิ้วดึงมันนั่นเลยนี่มันเจ็บตัวนอนไม่ได้มันตะกิ้วมันจักมันดึงนั่นเลย
ที่ไหนที่อะไรที่ต้อง
พอนั้น ทรมาน
ไม่จ่าย
เออ
โอ้ทรมานปอดกัน
ตะมานนะวันที่
ไปเด็กเจอรี่เลยปานนี้แล้วนี่เป็นไป
เป็นแล้ว
เป็นนั่นแล้วแต่ว่าถ้าว่าอย่างแก้อยู่เลยคือ
ผมไหวตั้งงัวแล้วนี่
ผมว่า
เดี๋ยวเหล้าไม่ไก่กินบ่ได้แล้ว
มัน ธรรมดาคนเรา
คือน่าหนุกิน
ได้จนลาก้าวนักตีพวกเรานะสองคน นี่แหละเพราะว่า
ตายกันตาย
เปรียบเปรียวเลยนี่ลาก้าว นี่แหละไม่เกิน2 วัน
จุกแล้วแบบนั้น
ครับ
ถ้าเป็นไปได้ขึ้นเวียลูก
เออ
หมอตามไม่ว่าสูบยาไม่ได้มัน
ตามมันนะครับ
ตาม
ว่าดูนะ
สูบยาไม่
ว่าเล่ามันนานเลยยึดมา
อย่าช่วยผมไม่ช่วยผมช่วยไปจาก แกกินเหล้าว่ากินร้อย
หมอว่ากินน้ำมากๆปักก้น
เรื่องแกว่าอยากกินหกตัวมากแรงพวกก็ยุกจบ
จับปนโจ
นัดโดด
มันพวกอยู่ตัวนั้นไปคอตับ
เลือดเจือเลยนะโจนะ
มัน
ไม่เดี๋ยว
ปฏิหารเลย
ไม่มัน
มั่วเลยผมโรงพยาบาลผม
ไม่มัน
เจ็บว่ากำจนว่าตีโจ้ก็ดุมตัวได้ไปโรงพยาบาล ถ้าโลว่าไปพวกมันนี่กำมาต้นหยวน ลองเล่ก็ถ้าเป็นเพื่อนก็เปิดโต้มันมาเอง
ไม่ต้องลงหรอกจริงเลยนี่
เอาดิเรามันต้องให้แย่พอเลย
ยิงเรียบร้อยละย้ายเรา300ล้านละ
ที่ไหนผมประจานว่า
นานนะแกไปหน่อย
เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวพ่อตัวเป็นได้ว่าจัดรักงานเลย หนังกินมึงเอากันนั้น
ใจมัดที่ไหน ผมบอกไม่ใจปั่นนั่นนี่นะไม่ใจปั่นนั่น
ผมก็ไม่อยากกินนานแล้วนะมากินนานปีไหนต้องตามแก้วกันนั้น
ด่าคุณเรา
ได้ยับแปรบในอก กินไม่ได้แล้วจุดเราเล่า อย่าไปกินเลยโจ้เล่าไม่ได้ แอลกอฮอล์มันแรง
ตาเป็นเรื่อง
อย่าจูบนี่เลิกไม่ได้ถ้าเลิกได้ผมเลิกแล้วจริงๆนะอย่าจูบ
ตาเป็นเรื่อง ว่าตาเองเลยนะเป็นได้กรองมัดเรียบร้อย
ตั้งเองทำเอง
โอ้ย
โอ้หน้าตามเนื้อรีไซเคิล
รอที่กาก็จางก็มั่งเลย500 500
ไปก็ตั้มตรงเขียวม่วงลาว
ไม่บางทีมันติดกิ้วเลย ตีนเลยมา
ได้มากกว่ากันนะ
ตรงนู้นจ้ะ พี่ไปนอนตรงนู้นไหม
มัน
ตักไม่กู้อยู่
ไอ้ได้ก็กี่โลนะ
โอ้
ปกติน่ะต้องเปลี่ยนอาจารย์พี่ต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว
ผมใจตู้ก้าวกันเกมไม่จูบโป้ง
มาเลยไม่เปลี่ยนเรือ
ก็อย่างพี่
ไหนวะ
ผมคนไม่ได้เปิดตัวอะไรเนี่ยไม่จ่ายมาคนไม่ได้
ไม่รู้ว่า
ไฟแรงจุดรับอยู่นี่
กันหนึ่งลานเรือ ในเกวดกามใต้มาผมมาปบตัวจริงกามในกล้องไง กล้อง อุดสุโขทัย ไหน อันนี้มาใจโอเคไม่เกี่ยนั่นได้เดี๋ยววะ รถไม่ปลื้อได้ ไม่นั่นได้ จบกันกลางอากาศเลยต้องกัน มัน ใช่ แต่เดี๋ยวหนูก็จะรีบรอไม้ตาปลัง โอ้ หนัก ตาปลังก็หนัก
ตาปลังก็ทำได้
มัน ทำไมพวกเก็บนิ่งเก็บน้ำมันทำที่ท่องเที่ยว
ก็หมดหัวไหม
มันครับ
ว่าเป็นโกแล้วนะ
มัน โอเค บายบายครับ คลิปนี้สวัสดีครับ
อ้วนนะ
มัน